สังขาราชาวเราเอ,อ๋ยอยู่ได้ไม่นานเลยต้องขาดเดินสิ้นชีวิ แล้วมาตาช่องน้อยนี้ทิ้งข้างหลังนั่งโซกีมีได้มีวันกลับมาน้อยหรือมาจุรา จังเกลียวกราดกระไรานาอัมาติตปิดชีวาให้ขาดวับดักลาเดินล่วงไปกี่วัน ที้เนาพองเหม็นเนื้ออุ่นกลับมาเย็นมิได้เป็นเหมือนเช่นเคยเขามาตรอกอกแน่นไม่โกรธแค่ ขาดเลยแล้วแต่ทำตามชอบใจ